ถ้าเขาพูดอย่างนี้นั่นมีความหมายเดียวครับ เขาไม่ได้ให้เงินเป็นเงินสดกับคุณ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่NATEE CHALEECHAT ครับ แล้วก็นี่คือเสพสติครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาเสพสติกับเราชนะครับผม ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าวันที่ผมอัดนะครับ ก็คือวันเนี้ยแล้วก็วันลงคลิปเนี่ยวันที่ สิบเก้า มกราคม ทางครม.ครับเคาะมาแล้วครับผมก็จะแจกเงินเยียวยาครับ สามพันห้าร้อย บาทเป็นเวลา สอง เดือน แน่นอนครับผมได้แน่นอนครับ ค่อนข้าง ชัดเจนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับได้แน่ๆ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับ ผมว่าเงื่อนไขในการได้รับใครบ้างได้ได้อย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันครับมา ก็ข้อมูลที่มาครับจากประชาชาติธุรกิจนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับสำหรับ ข้อมูลนะครับ มาครับผมก็ตามหัวข้อเลยครับผมเดี๋ยวผมจะอนุญาตอ่านและเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังนะครับผม ก็วันที่ สิบเก้า มกราคมผู้สื่อข่าวรายงานว่า พลตำรวจเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เป็นประธานที่ประชุมคณะรัฐมนตรี ไม่อ่านแล้วกันเยอะ โอเค เรียบร้อยครับผม เงื่อนไขก็คือรัฐบาลจะแจกเงิน สามพันห้าร้อย บาทเป็นเวลา สอง เดือน มีกลุ่มเป้าหมาย สามสิบเอ็ดจุดหนึ่ง ล้านคน จะให้ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม คาดว่าจะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ ดังนั้นก็ชัดเจนนะครับ ก็โครงการนี้จะเริ่มวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ อันนี้แบบคร่าวๆนะครับ ก็ เตรียมตัวด้วยนะครับสำหรับใครนะครับที่คิดว่าน่าจะได้น่าจะอยู่ในกลุ่มของ เราชนะนะครับ ก็เมื่อสองคลิปที่ผ่านมาผมทำไปแล้วว่าใครจะได้ใครจะไม่ได้อะไรอย่างไร เรามาดูกันก่อน โอเคครับ และนี่คือคุณสมบัติที่คุณจะต้องมีนะครับสำหรับแอป เราชนะ เป็นผู้สัญชาติไทยครับ อายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ไม่เป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม อ่า ข้อหนึ่งไม่ต้องอธิบายเพิ่มนะครับ ข้อสองขออนุญาตอธิบายเพิ่มนิดนึง ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม หมายถึงคนที่ทำงานออฟฟิศทำงานโรงงานนะครับ แล้วก็อยู่ในโครงการของประกันสังคม นั่นนะครับ คือคนที่อยู่ในมาตรา สามสิบสาม ก็คือพูดง่ายคือถ้าคุณอยู่ในสถานะพนักงานคุณจะไม่มีสิทธิ์ได้รับตรงนี้นะครับผม ข้อสามครับ ไม่เป็นข้าราชการ ข้อสี่ ไม่ใช่ข้าราชการการเมือง ก็ข้าราชการมีสองอันนะครับ ที่จริงมีอันเดียวแหละ ก็มีข้าราชการกับอีกอันนึงก็คือคนที่เล่นการเมือง ก็การเมืองก็ไม่มีสิทธิ์ อบจ อบต ที่เป็นเกี่ยวกับด้านข้าราชการด้านการเมืองพวกนี้ก็ไม่มีสิทธิ์นะครับ แต่ก็ข้าราชการทั่วๆไปครับ คุณครูเจ้าหน้าที่ต่างๆนานาที่เกี่ยวข้องกับราชการ ก็ถ้าทำเป็นทางราชการนะครับ ก็จะไม่ได้ ข้อหกครับ ไม่มีรายได้เกิน สามแสน บาท อันนี้เขาเขียนไม่ชัดเจนนะครับ ที่จริงต้องเขียนว่าไม่มีรายได้เกิน สามแสน บาทต่อปี ก็ถ้าเฉลี่ยกันออกมาจริงๆ แป๊บหนึ่งนะครับ จะเฉลี่ยให้ มา สามแสนบาทต่อปีใช่ไหมครับแป๊บหนึ่งครับผมเฉลี่ยให้เฉลี่ยให้หารสิบสองก็คือ เดือนหนึ่งอืมอ่าเดี๋ยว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  ขยายนิดนึง โอเคครับ นี่ครับเดือนหนึ่งคุณก็มีเงินขั้นต่ำ ไม่สูงกว่า สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับวันนี้นะโอเคนะถ้า สูงกว่านี้ก็จำไม่ได้นะครับนี่ประมาณประมาณนะครับประมาณนะครับ แล้วก็มีเงินฝากทุกบัญชีไม่เกิน ห้าแสน บาทนะครับก็ถ้าใครมีเงินเก็บถึงนะครับก็อดไปอันนี้คือรูปแบบคุณสมบัติของผู้ที่ได้รับ เงินนะครับ โอเคกลุ่มเป้าหมายอันนี้ชัดเจนเลยนะ ก็เป็นกลุ่มคือผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่ต้องลงทะเบียนจะได้รับสิทธิ์โดยอัตโนมัติอันนี้ก็ถือว่าดีครับไหนๆก็ทำ ข้อมูลต่างๆนานามาแล้วขนาดนี้ก็ไม่ควรจะมาเก็บข้อมูลเพิ่มถูกแล้วกลุ่มที่สองครับประชาชนที่มีฐานข้อมูลในแอปเป๋าตังคนละครึ่งเที่ยวด้วยกัน ไม่ต้องลงทะเบียนครับได้สิทธิ์อัตโนมัติซึ่ง <laughs> ผมก็อยู่ในนี้ก็คิดว่าน่าจะได้สิทธิ์เหมือนกันแต่ถ้าผมอยู่ในมาตราสามสิบสาม ผมจะได้หรือเปล่าอันนี้ก็อีกเรื่องนึงนะครับคือผมอยู่ในกลุ่มที่สองก็คือมีแอปเป๋าตังมีคนละครึ่งทั้งร้านค้าแล้วก็เป็นผู้ใช้ตกผมมีสองอย่างเลยผมอยู่ในโครงการเที่ยวด้วยกัน แต่ผมอยู่ในมาตราสามสิบสามผมจะได้ไหมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับในวันที่เขาแจกเงินว่าผมได้หรือไม่ได้ กลุ่มที่สามครับประชาชนไม่ได้อยู่ในฐานข้อมูลภาครัฐอันนี้ก็ต้องมาลงทะเบียนกันอีกทีหนึ่งเชื่อว่าน่าจะเป็นการลงทะเบียนทั้งหน้าเว็บไซต์ครับเราชนะ โอเคครับต่อไปครับวิธีการรับเงินครับกลุ่มที่หนึ่งโอนเงินให้ สัปดาห์ละครั้งเริ่มวันที่ห้ากุมภาพันธ์จนกว่าจะครบ เจ็ดพัน บาทอันนี้ก็ไม่มีอะไรครับกลุ่มที่หนึ่งชัดเจนผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็คือนอนนิ่งๆเดี๋ยวได้เงินเองเลย เจ็ดพัน บาท ตามระยะเวลาที่เขาบอกกลุ่มที่สองครับจ่ายเงินไปรายสัปดาห์สัปดาห์ละ หนึ่งพัน บาท โอนเงินให้ครั้งแรกอะไรวะ <laughs> อ่านแล้วไม่เข้าใจเอาเป็นว่ากลุ่มที่สองครับก็คือเป็นกลุ่มที่มี บัญชีแล้วมีการลงทะเบียนแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็จะมีการโอนเงินให้เหมือนกันไม่ต้องซีเรียสนะครับกลุ่มที่สามครับจะต้อง ลงทะเบียนครับเพราะว่าไม่มีฐานข้อมูลอยู่ในภาครัฐโอนเงินให้วันพฤหัสทุกสัปดาห์ครับโอนเงินงวดแรกวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์ เออโอเคครับผมคิดว่ากลุ่มที่สองกับกลุ่มที่สามน่าจะคล้ายๆกันแต่กลุ่มที่สามต้องไปลงทะเบียนด้วยใครที่ไม่มี ฐานข้อมูลของภาครัฐนะครับก็คือไม่ได้ลงทะเบียนต่างๆนานาที่ผ่านมาก็เตรียมตัวไว้ด้วยนะครับ อันนี้ขอบอก อย่างไรก็ดีครับระยะการใช้เงินใช้ได้ถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่หากใช้ไม่หมดไม่มีสิทธิ์ใช้เงินต่อ ประโยคนี้ หลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับอ้าวก็ให้เงินมาแล้วฉันจะใช้หรือไม่ใช้แล้วมันจะเป็น ปัญหาอะไรของคนอื่นถูกไหมครับผมจะบอกว่า ถ้าเขาพูดอย่างนี้นั่นมีความหมายเดียวครับ เขาไม่ได้ให้เงินเป็นเงินสดกับคุณ แต่เขาอาจจะให้เป็นสิทธิ์หรือแม้แต่เงินที่อยู่ใน G-Wallet หรืออะไรก็ตามนะครับในอนาคตซึ่งผมไม่สามารถตอบได้แต่ค่อนข้างจะชัดเจนว่าเขาไม่ได้ให้เงินสดกับคุณ จะเป็นเงินในรูปแบบไหนอันนี้อีกเรื่องนึงแต่เชื่อว่าเป็นเงินที่สามารถใช้ได้ทั่วๆไปนั่นแหละ ก็ชัดเจนนะครับทุกคนน่าจะชัดเจนแล้วว่ากลุ่มไหนได้ตังค์กลุ่มไหนไม่ได้ตังค์อันนี้เขาบอกมาชัดเจนหมดแล้วแล้วก็คุณไม่ได้เป็นเงินสดเหมือนรอบที่ผ่านมาแต่ คุณจะได้เป็น เงินอะไรสักอย่างหนึ่งเข้าไปในน่าจะเป็นแอปพลิเคชัน กระเป๋าตังค์นั่นแหละอันนี้ให้ผมเดานะแต่คุณไม่ได้เงินสดแน่นอนค่อนข้างการันตีครับ โอเค อันเนี้ยผมเรียบร้อยแล้ว ก็เล่าเรื่องราวเรื่องนี้เรียบร้อยแล้วครับผมอันนี้มีใครสงสัยอะไรสามารถทักมาถามก็ได้นะครับใน คลิปเลยใต้คลิปเลยนะครับทักคอมเมนต์มาแล้วเดี๋ยวมาคุยกันได้เดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องราวต่างๆนานาให้ฟังได้หมดแล้วครับ แต่สิ่งสำคัญก็คืออย่างที่บอกครับว่าจะมีกลุ่มที่สามนะครับกลุ่มพิเศษนิดนึงไม่มีข้อมูลอยู่ในฐานรัฐ แต่กลุ่มที่สามครับจะเปิดให้ลงทะเบียนวันที่แปดกุมภาพันธ์ ซึ่งจะต้องลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ เราชนะ โอเค ตรงนี้แหละครับที่เป็นปัญหาเพราะว่ามันมีข่าวขึ้นมาครับว่า เรามันมีแอปเราชนะครับปลอมเต็มไปหมดเลยตอนนี้ในเว็บไซต์ มันมีแอปปลอมเต็มไปหมดเลยครับเพราะฉะนั้นระวังตัวด้วยนะครับสำหรับตอนนี้นะครับมันยังไม่มีนะครับทางรัฐบาลตอนนี้ประกาศว่าจะเป็นเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม ไม่ใช่แอปพลิเคชันแต่อนาคตก็ยังไม่แน่นอนเขาอาจจะเปลี่ยนก็ได้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าตอนนี้อย่าไปลงทะเบียนมั่วๆใน ในโทรศัพท์มือถือนะครับผ่านแอปพลิเคชันนู่นนี่นั่นนะครับเพราะว่าข้อมูลของคุณอาจจะอันตรายก็เป็นได้ อย่างเงี้ยครับเนี่ยดูนะ ตอนนี้ยังไม่มีนะครับไทยชนะที่แท้จริงที่แท้ทรูยังไม่มีเพราะฉะนั้นอย่าไปลงทะเบียนมั่วๆซั่วๆนะครับ โอเคครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับทุกคนนะครับระวังด้วยนะครับ เอ่อแอปไทย ไทยชนะแอปเราชนะปลอมนะครับก็ฝากไว้ด้วยอย่าเพิ่งไปโหลดนะครับตอนนี้ยังไม่มีข่าวใดๆถ้ามีข่าวอะไรเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ฟังอีกทีนึง และ สำหรับกลุ่มทั้งสามกลุ่มที่ได้รับเงินก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับแต่กลุ่มที่สามก็จะอาจจะต้องลำบากนิดนึงต้องไปลงทะเบียนที่หน้าเว็บไซต์เราชนะวันที่ยี่สิบเก้ามกราคมเป็นต้นไป เดี๋ยวยังไงครับวันเวลาที่แน่นอนเดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีนึงนะครับผมก็ค่อนข้างเป็นห่วงครับเป็นห่วงทุกคนหวังว่าทุกคนจะได้รับสิทธิ์ แล้วก็มีชีวิตที่ดีขึ้น สุดท้ายคลิปนี้ที่ออกมาบอกเพราะแค่จะบอกว่า เขาแจกเงินให้เราจริงครับ เจ็ดพัน บาทแต่เขาไม่ได้ให้เราเป็นเงินสดนะครับจำไว้นะครับไม่ต้องถามหาอะไรนะครับคือเขาไม่ได้ให้เราเป็นเงินสด โอเคแต่ว่าเขาให้เราใช้เงินได้นะแต่มันไม่ใช่เงินสดน่าจะเป็นเงินในแอปพลิเคชันในกระเป๋าหรืออะไรก็ตามค่อยว่ากัน โอเคครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า อ๋อนิดนึง <laughs> นิดนึงสมมุติถ้าบังเอิญผมเข้าใจผิดหรือมีการเปลี่ยนแปลงจากที่เขาจะ จ่ายเงินผ่านแอปกลายเป็นว่าจ่ายเป็นเงินสดแทนอันนี้ผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเพราะว่า มันก็ยังไม่แน่นอนจนกว่าเราจะเห็นเป็นรูปธรรมแต่ข่าวในตอนนี้ค่อนข้างชัดว่าเขาไม่จ่ายเป็น เงินสดเท่านั้นเองผมก็เลยบอกว่าเขาไม่ได้จ่ายเป็นเงินสดนะตอนนี้นะอนาคตอาจจะเปลี่ยนไม่รู้ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงโอเคครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับอย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบาย แล้วอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ